จิตใจของตนให้ดีเราเกิดมาในโลกนี้ก็ให้นึกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนี่ก็เคยพูดเตือนอยู่ไว้บ่อยไม่ใช่เกิดมาเล่นไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าบุคคลใดเกิดมาเพื่อผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า การมคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสารเพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสทั้งหลายมันก็มีอยู่ในตัวนี้หมดแล้วไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้นรูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี้ เสียงอนี่เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่นี่มันก็มีอยู่ในนี้นี่กลิ่นอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่รสก็มีอยู่นี้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้เราคิดดูจะมีอยู่ที่ไหนล่ะมันมีอยู่ในนี้แล้วทีนี้เมื่อเราเ,าเพ่งดูในนี้เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้เมื่อมันเห็นรูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันเสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรแล้วภายนอกรุ่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยังยืนเหมือนกันเมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนั้นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะแต่ว่าทำอย่างไรได้ในไหนมันก็ได้เกิดมาแล้วได้มาอาศัยอยู่ขันห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมเป็นเวรเมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องพี่นายเห็นว่า การที่เราได้ขันห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะบุญกรรมตกแต่งให้มาเพื่อให้เราได้สร้างบุญบาร,รมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับจนขัวมันจะเต็มบริบูรณ์คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่นั่นเละเรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อให้มันเต็มแต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมีนึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโรกอันนี้ไปโดยส่วนเดียวดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลยไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไรก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไปครอเนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะมันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแปดด้านเอาจริงๆไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไรเไม่รู้จุดประสงค์เลยอ,อนั่นยแหละทีนี้ผู้ที่เคยมีสติสมบัติเชนเนี้ยเคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู่นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมามันมาเตือนใจให้ระลึกได้ให้ระลึกว่า เออนี่เราเกิดมานี่เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบาร,รมีออบุญบาร,รมีที่เราทำมานะั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบาร,รมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเราแล้วก็นในขณะเดียวกันนะสิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยอจากไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์อันผู้ใดมาทะลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะน่าว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละเพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้วก็จะไม่ได้ทำเลยพอแต่อ้างโน้อนอ้างนี่อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปนอนหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลยไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่วความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก ไออย่างนี้เน่ยมันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้มาสำรวจกวดดูตนของตนนะเมื่อไม่เห็นว่าความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะอย่างนี้แล้วก็เทียนพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจาก,กจิตใจให้ได้นี่นะว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเองที่สก,กรปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู่นให้เป็นคนสะอาดสะอา้านนี่นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้างกิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นนะ่ะเช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี้เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความตนี หวงเหนต่างๆออกไปจากกิจใจเนี่ยเอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรมนี่เป็นน้ำสำหรับล้างความกโกรธความพมาบาดต่างๆให้ออกไปจากกิจใจนี่ไอค้ความโกรธความพมาบาดต่างๆหัวนี้บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่ออกล่ะมันไม่ยอมออกจากกิจใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่นจะไปเอามนกลค์คาถาอันวิเศษใดในโลกนี้ก็ตามเลยมาสาธยายมาบริกรรมเท่าไรเนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม,มเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอย่างนั้นก็ควรพากันเข้าใจเนื้อหาแห่งความโกรธให้ได้ ความโกรธนี่มันหมายความว่างไงเมื่อในใจความความโกรธนี่ก็คือคือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเองปราศจากความรักให้เอ็นดูนั่นแหละความโกรธนี่ก็หมายเอาความที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่เมื่อในใจความเห่งความโกรธนะมันเป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมันมันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกำจัดมันจะไปได้ยังไงอนั่นแหละมันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณาน่นหี้มาลบล้างกันเนะมื่อน้อมจิตใจลงเครือความเอ็นดูสงสาร ในฐานที่เกิดมาแล้วเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเรียกว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายชั้นใดคนอื่นก็แก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีใครจะยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขาจะไปทำลายล้างชีวิตเขาหรือไม่ก็ตามรูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แดกแตกดับไปเองมันเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำลีที่จะไปทำลายร่างผ่านรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมันมันจะแตกระกดับของมันอยู่แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องไปทำลายร่างมันเลย พราะถ้าผู้ใดไปคิดทำลายล้างอย่างว่าน,นี่มันก็เป็นกรรมเป็นเวรตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิน้นนี่มันต้องพี่นาเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความมายาบอดลงได้คนเรานะ่ะอันนี้แหละนะว่าเป็นน้ําอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเออน้ำเมตตาน้ำกรุณานี่อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ในพระพุทธศาสนานี้นะดังนั้นนะทุกคนต้องดืมงด่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจนั่นเนี่ยโน้มเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ไม่ใช่ว่าเพียงแต่จำเอาตัวตัวหนังสือไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้ว,ว,วไม่ใช่เพียงแค่นั้นหนึ่ง ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นักตอนเมื่อเราน้อมเอาคำว่าเมตตาทมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตอนนั้นคิดมุ่งหวังว่าที่จะพยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผ่านใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่างนี่ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไปอย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากกิจใจได้ใจก็จึงสงบแน่วแน่ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจนะใจนั้นสงบไม่ได้เลยมันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอ,อยอยู่นั่นแหละ ขอ้อกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะลักษณะของกิเลสมีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นลักษณะของกิเลสอีกอีกลักษณะหนึ่งกระทำใจให้เศร้าหมองขุนมัวนั่นเลยคนเรานี่ถ้าหากว่าจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วไม่มีความสุขเลย ใจิตใจเศร้าหมองขุนมัวแล้วหน้าตาก็มนหมองไม่พองใสไม่เบิกบานเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกันเมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไรมันมีลักษณะอาการอย่างไรมันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะเราก็ต้องเอาน้ำคือสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความเห็งความหลงก็หมายความว่ามันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลยหรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึกไปในทางที่ผิดเข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็น,เป,นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะท่านยึงเรียกว่หลงนั่นแหละถ้าพูดกันอยากให้ชัดๆรงไปอีกก็ก็หลงยินดีหลงยินรายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต,ต่างในโลกนี้นะอันนี้เราเรียกว,ว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่าเมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะจะมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี้ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลยเพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปรวนมันแตกมันดับไปไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยไม่ได้อะไรถึงแม่บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่างผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลยนี่เพะเหตุนั่นแหละเมื่อหายหลงแล้วมันยังเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมันแท้ๆรูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่นเป็นอย่างนั้น ต้องศึกษาให้รู้ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ในกรารมมคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไปอย่างอื่นใดเลยแม้จะเป็นนักบวชเขาช่างนะหลีกออกจากกามมคุณทางกายมาแล้วแต่ใจนั้นสิมันยังไปผูกพันอยู่นี่ต้องเพ่งดูตัวเองให้มันเห็นนักบวชทั้งหลายนะ หรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามาคุณจนเกินขอบเขตอันเป็นเหตุให้ได้ร่วงสินข้อที่สามที่ว่ากามเมสงวิชาจานไอ้เช่นนี้มันก็โกให้เกิดบา,อากอคุลนี่บุคคลผู้เพิดเพลินในการมาคุณเกินขอบเขตจะเป็นผู้ครองเรือนก็ดี มันก็นำทุกนำโทษมาให้แต่ถ้ารู้จักพอดีไม่ไม่ให้ร่วงสินข้อพุทธบัญญัติตังกล่าวมานั้นมันก็ไม่เกิดโทษเกิดทุกอย่างงาบคายร้ายกาศแต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นหมายเขาว่าอย่างนั้นโทษแห่งกรรมมคุณนี่นะพ้นจากทุกชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกอีกชนิดหนึ่งนี่มันต้องใช้ปัญญาคิดไข้ค,ควรให้มันเห็นผู้ครองเรือทั้งหลายถ้าพญานาเห็นอย่างนี้แล้วก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกรรมคุณโดยส่วนเดียวจะหาหนทาง สั่งสมบุญกุศลฝึกฝนกายวาจาใจทั้งสนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมนทินต่างๆห <c oughs> มายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลงและจะจะไม่ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่าจะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หากเอาบาปเอาอากุศลต่างๆติดตัวไปจะเอาแต่บุญแต่คุณนี่เลย เป็นญาณ้าหานะรองรับดวงกิจนนี้ไปสู่โลกหน้ามันถึงจะมีความสุขได้นี่ผู้ไม่หลงไม่เมาผู้ตื่นตัวมันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่ารู้ได้เลยว่าจิตใจของบุตุชนคนเรานี้นะมันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มา นับชาติไม่ท่วนแล้วที่ร่วงแล้วมาไม่ใช่ว่ามีแต่ดีรุ่นรุวนแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วรุ่นรุวนไม่ใช่นะนั่นแหละไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่งว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้วมาพี่นาเห็นจิตใจตัวเองมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ดังนั้นแหละจึงต้องมาภาวนาโน้มใจลงสู่ความสงบ แล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดูว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้างนี่มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเองรู้นิสัยใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้เช่นบางคนนะ่ะมันเคยชอบโลภเล่งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้างในสามีภรรยาคนอื่นบ้าง เช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธชอบผูกโกรธไว้ในใจอย่างนี้มันก็รู้ถ้าหากว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะบางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไปเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปว่าเป็นบุญไปก็มีมืนี่ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้วใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดูอ่า อุปนิสัยใจคอของตัวเองรู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ดังนั้นไม่ควรประมาทควรพากันไหวพระนั่งสมาธิภาวนาน้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมาตั้งไว้ในจิตน้มเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่ตนทำมาให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จกไม่กระสับกระสายไปทางอื่นเลย จิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเวเออมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปแล้วมันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนะั่นมันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุขเออทําอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้นี่เมื่อมันมันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่นละเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่ มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนุนว่าจากอำนวยความสุขให้แกต่ตนเงินเหลือลาบยศสนเสริญหรือมูนี้ถ้าตนได้สิ่งมูนี้มาแล้วตนก็จะมีความสุขพอมันคิดเห็นอย่างนี้ใ,ใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยบบนี้เบ่เนงนั้นทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณน,นี่เข้ามาสู่จิตใจนี้ได้เมื่อมองเห็นบุญเห็นคุณน,นี่ว่าเป็น สิ่งอำนวยความสุขให้ตัวจิตได้ได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิดกระสับกระใสไปแสเวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้วก็สบายก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุนนี่บัดนี้แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มีมากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี่แล้วมันก็อิ่มใจอมันก็อิ่มแล้วกส็สงบอยู่ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าครือขัดก็จึงว่ามันเป็นสิ่งจําเป็นจริงๆสําหรับผู้ต้องการความสุขอันเป็นแก่นสารแล้วไม่ควรที่จะไปคิดว่าอืเรานี่ครองเลือน ไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งสมาธิภาวนาจิตใจก็ไม่สงบเพราะว่าอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมันต้องคิดต้องอ่านหาอะไรต่ออะไรอยู่เนี่มันจะเอาเวลาไหนมาภาวนาให้ใจสงบนี่บางคนส่วนมากเลยมันทามันคิดอย่างนี้เลยจึงเลยไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนาเลยนั่นเป็นความเข้าใจผิด ผู้ใดไม่สนใจสมาธิภาวนาผู้นั้นยิ่งได้รับความทุกข์ใจมากเพราะว่าตัณหาความอยากไม่มีสิ้นสุดเลยส่งเสริมมันเท่าใดมันยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้นเ,ออเมื่อความอยากมันมากเข้าไปเท่าใดความทุกข์ใจมันก็มากขึ้นเท่านั้นไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วเหลือแต่คิดเหลือแต่อยากได้แต่ไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าบุญวาสนาที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันน้อยไป ชีวิตนี่มันก็อยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นไม่ใช่ว่ามันจะไปต้องการอะไรได้ตามประสงค์นอกเหนือจากบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันก็หาเอาได้อย่างนี้ไม่ใช่ถ้าหากว่าไม่อาศัยบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนเป็นเครื่องบังคับชีวิตน่ไวแล้วใส้ใครๆมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอลองคิดดูอ่ะ เพราะว่าท่างคนก็ทำการทำงานสเสวงหาเงินทองเหมือนกันนะแต่แล้วมาทำไมมันถึงไม่ร่ำรวยบางคนก็รวยอย่างนี้นะนั่นแหละให้พึงเข้าใจว่าชีวิตของคนเรานี่มันอยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมก็ใครทำบุญกุศลทำความดีมามากในชาติก่อนนะผลแห่งความดีนะมันก็มาอำนวยให้เขาจเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสรเสริญความสุขกายสบายใจมีอายุยืนยาวนานอืม มีผิวพรรณผุด่องมีรูปสวยรูปงามอโมน,นีรุ่น,นแต่เป็นผลแห่งความดีที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนทั้งนั้นเลยเป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นคนผู้เช่นนั้นมันก็ยังยุติความอยากไม่ได้ดอกเขามีเท่านั้นแล้วแต่ถ้าหาว่าเขาไม่ได้ภาวนาไม่ได้ห้ามใจไม่ได้สงบความอยากลงไปบ้างอย่างนี้ เขาก็ถือว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่น้อยนิดเดียวเหมือนกันเนี่ยไม่พอแก่ความอยากมันยังอยากได้มากกว่าน,นั้นเข้าไปอีกนี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่านัตถิตันหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มีนี่พระองค์เจ้าทรงตรสัสภาษตนี่ไว้ตันหาของมนุษย์เราเนี่ยตันหาในใจนี่นะความอยากของจิตใจนี่นะ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเละที่มีอยู่ในโลกนี้นู้นนะลองคิดดูมันก็เป็นความจริงแหละเป็นความจริงทีเดียวเพราวะว่าทุกคนย่อมรู้ดีนะได้มื่นหนึ่งแล้วยังไม่จุใจนะอยากได้สองมื่นได้แสนหนึ่งแล้วยังไม่พออยากได้ล้านนี่นะโอ้ยเงินแสนหนึ่งเอามาทำอะไรได้เพราวะว่า ลงทุนค้าไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้วถ้าได้สักล้านหนึ่งยังชั่วหน่อยท่านเมื่อได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้เอาการค้าการงานขยายออกไปอีกจ่ายออกไปเ,เ,เงินล้านหนึ่งไม่พอแล้วมันก็อยากได้สองล้านอยากได้สิบล้านเข้าไปนู่นในวันนี้เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีสิ้นสุดความอยากนี่นะถ้าบุคคลห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้แล้ว มันก็เป็นทุกข์เพราะความอยากนี่แหละจะไปทำบาปทำกรรมใส่ตนเองมากก็ดีน้อยก็ดีอาศัยความอยากนี่เนะี่ยเป็นมูลเหตุแต่ความอยากนี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนดังที่เคยพูดให้ฟังมานั่นแหละมันมีความไม่รู้นั่นนะกำรรกับอยู่กับความอยากเมื่อมันอยากไปในทางผิดทางเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้นะเหตุนั้นนะความอยากนั้นจึงชื่อว่ามีอวิชชา เป็นเพื่อนความอยากอันใดถ้ามีปัญญาเป็นเพื่อนแล้วนะ่ะความอยากนั้นมันจะดำเนินไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นอยากให้ตนมีความสุขอยากให้คนอื่นมีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาสเสวงหาเลี่ยงชีพโดยทางบริสุทธิ์อยากให้ตนมีความสุขอันมั่นคงยั่งยืนอย่างนี้ก็ต้องภาวนา จเจริญไตรลักษณะญาณให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจเสมอเมื่อไตรลักษณะญาณน,นี้มันแจ่มแจ้งขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดไม่ถืออะไรอะไรในโลกนี้อาศัยโลกอันนี้อยู่ก็อุปมาเหมือนอย่างน้ํามันอาศัยอยู่กับใบบัวหรือใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเท่านั้นแหละธรรมดาใบบัวอาศัยอยู่กับน้ําเนี่ยน้ํามันซึมเข้าไปในใบบัวไม่ได้เลยแต่ใบบัวจะอยู่ปราศจากน้ําก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าอยู่ห่างจากน้ำแล้วตายนืออ้วใบบัวนั้นเจริญอยู่ในน้ำแต่ไม่ติดอยู่ในน้ำฉันใดมุนีผู้รู้ทั้งหลายออท่านรู้แจ้งโลกนี้ตามเป็นจริงแล้วแต่ท่านก็อาศัยโลกนี้อยู่แต่ท่านกไม่ติดอยู่ในโลกนี้หมายถึงดวงใจของท่านนั่นแหละไม่ติดอยู่ในโลกนี้เหมือนกับใบบัวออน้ำซึมซาบเข้าไปไม่ได้ ก็ฉันนั่นแหละดังนั้นพวกเราที่เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าผู้รู้ประเสริฐในโลกเนี่ยเรารู้อุบายรู้แนวทางอย่างนี้แล้วนะก็ควรฝึกจิตของตนนะเข้าไปเรื่อยๆจเริญสมาธิจะเริญปัญญาไปให้แก่กล้าไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจิตใจนี้มันก็จะค่อยตั้งมั่นลงไป มีสติมีปัญญาปกคร้องอยู่อ,อารมณ์ที่น่ายินดีนไรทั้งหลายก็จะซึมซาบเข้าสู่ใจนี้ไม่ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดสิลงเพียงเท่านี้